ชวนทำแกงผักหวานใส่ปลาย่างด้วยกันดีกว่าค่ะ ช่วงนี้ผักหวานก็จะมียอดอ่อนๆเลยนะคะ หาซื้อได้ไม่ยาก วันนี้พี่โต้งก็จะต้มน้ำแกงนะคะ โดยใส่กุ้งแห้งลงไปแล้วก็ใส่เครื่องแกง ซึ่งเครื่องแกงก็จะเป็นเครื่องแกงส้มนี่แหละค่ะ ก็จะมีกลิ่นหอมของกระชาย หลังจากนั้นก็ปรุงรสโดยใช้น้ำปลาแล้วก็น้ำปลาร้าซึ่งเป็นสูตรคีโต และพี่โต้งจะใส่ปลาย่าง ซึ่งวันนี้เป็นปลาดุกย่างค่ะ ก็จะย่างแบบค่อนข้างแห้งหน่อยแต่ก็ไม่แห้งมากนะคะ เวลาที่อยู่ในน้ำแกงเขาก็จะมีกลิ่นหอมค่ะ พอปรุงรสได้ที่แล้วใส่ปลาลงไป แล้วก็นำผักหวานที่ยอดอ่อนๆที่พี่โต้งเด็ดไว้แบบนี้ มาใส่ลงหม้อเลยค่ะ พอเดือดๆเนี่ยนะคะ ใส่ผักลงไปน้ำแกงก็จะมีรสที่มีกลิ่นหอมของผักหวาน มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ อร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับคนที่ชอบนะคะ หลายๆคนก็คงจะมีสูตรในการแกงผักหวานในแบบต่างๆ ซึ่งแตกต่างออกไปตามแต่ละภาคแต่ละจังหวัด และนี่ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งของบ้านพี่โต้ง ซึ่งเราแกงแบบนี้กันค่ะ ก็ใส่ปลาย่างหอมดีนะคะ หรือจะแกงแบบใส่ปลาสดๆก็ได้ บางคนก็จะใส่วุ้นเส้นด้วยค่ะ อร่อยมากๆเลย และนี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่บ้านพี่โต้งชอบกินนะคะ ก็เป็นเมนูบ้านๆ อร่อยๆ หอมๆค่ะ เมนูนี้จะหอมกลิ่นปลาร้านัวเลยทีเดียว หอมมาก